สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้ พบกันวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2022 วันนี้นำเอา บทอ่านจากจดหมายถึงปรบา โดยนักบุญออกัสตินพระสังฆราชในหัวข้อพระจิตทรงอธิษฐานขอแทนเรานะครับมา แบ่งปันกันนะครับ ใน ท่อนหนึ่งที่ท่านเขียนไว้ก็มีดังนี้บอกว่า ดังนั้น ภายในเรามีสิ่งหนึ่งที่คอยแนะนำความเขลาของเรานั่นคือพระจิตของพระเป็นเจ้าที่ช่วยเหลือเรา ในความอ่อนแอของเราเมื่อท่านอัครสาวกกล่าวว่า ถ้าเราคอยหวังใจในสิ่งที่เรายังไม่ได้เห็น เราจึงมีความเพียรคอยสิ่งนั้น ท่านยังกล่าวต่อไปว่าในทำนองเดียวกันพระจิตก็ทรงช่วยเรา เมื่อเราอ่อนกำลังด้วย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระจิตทรงช่วยขอแทนเราด้วยการคร่ำครวญอธิษฐาน ไม่เป็นคำ และพระองค์ผู้ทรง ชันสูตรใจของมนุษย์ก็ทรงทราบความหมายของพระจิต เพราะว่าพระจิตทรงอธิษฐานขอเพื่อธรรมิกชนตามน้ำพระทัยพระเจ้า เราต้องไม่เข้าใจว่าการที่พระจิตของพระเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาเพื่อบรรดาธรรมิกชนนั้นดูเหมือนว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่แตกต่างไปจากพระเป็นเจ้า ในพระเอกภาพพระจิตเจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้า มิได้เปลี่ยนแปลง และเป็นพระเจ้าเดียวกับพระบิดาและพระบุตรพระคัมภีร์กล่าวว่า พระจิตทรงอธิษฐานภาวนาขอเพื่อบรรดาธรรมิกชน เพราะพระองค์ทรงกระตุ้นเตือนธรรมิกชนให้ขอเช่นที่กล่าวว่า พระเจ้าข้า พระเป็นเจ้าของท่านทรงทดลอง ทดสอบท่านเพื่อทรงทราบว่าท่านรักพระองค์หรือไม่ ดังนั้นพระจิตทรงกระตุ้นธรรมิกชนให้คร่ำครวญอธิษฐานขอเป็นคำ โดยดลใจท่านเหล่านั้น ให้ปรารถนาสิ่งยิ่งใหญ่และทั้งที่ไม่ทราบความเป็นจริงถึงสิ่งที่หวังคอยด้วยความภาคเพียร คำพูด แสดงออกถึงสิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างไร ในเมื่อสิ่งนั้นยังไม่รู้ ไม่เป็นที่ล่วงรู้ ถ้าเราไม่รู้ถึงสิ่งนั้นโดยสิ้นเชิงเราคงจะไม่ปรารถนาสิ่งนั้นและเราคงไม่ปรารถนาหรือคร่ำครวญแสวงหาสิ่งนั้นถ้าเราสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ ครับพี่น้องก็เป็นหัวข้อที่นักบุญออกุสตินได้เขียนอธิบายถึงความสำคัญบทบาทของพระจิตเจ้า ที่พระองค์ทรงดูแลและก็ทรง ช่วยเหลือ พยายามที่จะทำให้มนุษย์นั้น ในสายพระเนตรของพระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ มีความ ชัดเจนในความเชื่อความมั่นคงและความรักในพระองค์ และ ใน บท จดหมายของท่านนักบุญออกุสติน พระสังฆราชนี้ก็ได้พูดชัดเจนว่าเป็นพระจิตเจ้าที่สถิตกับ เราและเป็นพระจิตเจ้าที่จะเสนอ วิงวอนต่อพระเป็นเจ้า และความจริงแล้วในความเชื่อของเราในความรู้ของเราก็คือพระจิตเจ้าก็คือพระเป็นเจ้าพระองค์ก็คือเป็นพระเป็นเจ้าในพระเจกภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตเราก็ทราบแล้วเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้น พระจิตเจ้าก็ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนที่พระเป็นเจ้าทรงรู้และพระองค์ทรงรู้ว่าอะไรที่สำคัญอะไรที่จำเป็นอะไรที่จะสามารถช่วยเหลือให้มนุษย์ ให้เรานั้นเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้เพราะนั้น เราจึงมีพิธี ศีลศักดิ์สิทธิ์ประการหนึ่งศีลกำลังใช่ไหมที่มีบอกรับพระคุณของพระจิตเจ้าพระคุณแห่งสติปัญญาความคิดอ่านความเข้มแข็งความกล้าหาญอะไรก็แล้วแต่นั้นก็ เป็นพระคุณของพระจิตเจ้าที่จะช่วยให้เราเจริญชีวิตในโลกนี้ และ เป็น พระจิตเจ้าที่จะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์กับพระเป็นเจ้าทั้งพระบิดาพระบุตรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้อง ในบทบาทของพระจิตเจ้าก็คือพระเป็นเจ้าที่ทรงอยู่กับเราในโลกนี้ดังที่พระเยซูเจ้าก็บอกใช่ไหมเมื่อพระองค์เสด็จไปจะประทานพระจิตเจ้าพระองค์จะเสด็จลงมาแล้วก็อยู่กับมนุษย์ช่วยเหลือเพราะฉะนั้น เราจึงได้ยินบ่อยๆว่าพระจิตเจ้าคือ องค์ความบรรเทาพระจิตเจ้าคือ ผู้ที่จะประทานปรีชาญาณประทานความรู้ประทานความ เที่ยงธรรม และก็ ประทานต่างๆให้กับชีวิตของเราในการเจริญชีวิตเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าอย่างดีนะครับนี่คือสิ่งที่นักบุญออกุสตินได้บอกเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในแต่ละวันเนี่ยที่เราเจริญชีวิตอยู่เนี่ยก็เชื่อว่าทุกคนเวลาตื่นขึ้นมาเวลาตื่นจากนอนเราก็มีสวดนิดหน่อยตอน ตื่นขึ้นมาลุกขึ้นจากเตียงลุกขึ้นจากที่นอนก็ สำคัญเลยสำหรับสิ่งแรกก็คือทำสำคัญมหากางเขนก็คือทำเดชพระนามนั่นคือเดชพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตนั่นคือการเรียกหาพระนามของพระเจ้าและ ขอพระเป็นเจ้าดูแลเรา ในวันที่เราจะก้าวเจริญต่อไปนะเพราะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องขอให้เราได้รับพระพรจากพระจิตเจ้าขอพระจิตเจ้าประทับอยู่และขอพระองค์ทรงนำชีวิตของเราให้ก้าวเดินไปในหนทางแห่งความถูกต้องหนทางแห่งความรักและหนทางแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอพระองค์ผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด